บาดนี้ ในตอนนี้เรียกว่ากัณฑ์มัทรีนา คาถามี 90 ให้คอยฟังหลานเว้ากล่าวตอนนางมัทรีเข้าไปในดงพงป่า ตะเว็นบ่ายลงมา ละนางสิกลับเต้าโค้งสมกว้างว่าห่วงหลาย ละในขณะครั้งนั้นสามสัตว์มาดอกลัดไว้ แม่นสิไหลบ่มีหนี มัทรีนางได้วอนขอ คันนางย่อมือไหว้นะ ว่าสาธุเด้อนะ คันแม่นเทวาไทย ให้หนีไกลเปิดปอง น้องสิปันมากไม้ แต่ขอให้หลีกทางนะ แม่นสิวอนสิอ้างหลายอย่างบ่เป็นผลนะ จนปัญญามัทรีนาง โลดบ่มีทางแก้นะ ละนางแลขวาและซ้าย เหลือใจเด้อ ได้นางมือตกสะเพอเคิมคาม ได้วอนไหว้อยู่ดงนะ จนตะเว็นเบี่ยงข่ายค่อยค่ำจวนสิตก ละพ่อแม่เอ๋ย สามสะเดินวนโลกได้หลีกหนีไปแล้ว มัทรีเจียวปันเหือจาง เดินตามทางรีบเร่ง เก่งว่าลูกตัวเอง สิมาคอยอยู่ท่าราเอาเสาระทมนะ หาบกะตาเกือบแม่นลม มุมจากป่าถึงศาลา มองบุตราสิมาลา ระหว่างทางกะจางจอย งอยศาลาแล้วจะเอิ้น เดินลงมาเข้มป่า ชาลีเอ้ย ทั้งกันหา แม่เจ้ามาฮอดแล้ว ลูกคำแก้วไปอยู่ไส หรือว่าลูกเจ้าได้ลี้ซ่อนหัวสุกโกกทอดใด กะเย็นมิดเงียบเสียงบ่ขันตาน ใจบ่บานมาสิลอย เดินวนเวียนกะลายเฮง พองสงสัยว่าลูกแกล้งทำกลหล่อหลอกลวง ข้างอาสมเขตกว้าง แม่กะลวงตามหา ปากกะว่ามาค่ำนี้ ค่ำแลงลงแล้ว ถึงวางอกมารดาแล้ว หลายแนวแต่พ่อพาน หาบ่พ้อสองกุมาร สิไปทูลพระพี่เจ้า สิไปเว้านา แม่นกล่าวถามสั้นดอกนา นาศรัทธา โอ้ย เห็นนอ มัทรีกลับมาจากป่ามื้อนี้ บ่เห็นลูกกัณหาชาลี ดังเช่นทุกวี่วัน โอ้ยนอ ชาลี กัณหา ลูกหลา กัณหา แม่มาแล้ว ชาลี อยู่ทางใดคำแม่เอ้ย ลูกหลา